ครับสวัสดีครับเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับมาพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ หลุมที่ขุดนะครับลึกประมาณ1ฟุต นะครับ ก็เป็นหลุมขุดเพื่อทำการปลูกทุเรียน สาเหตุที่ขุดหลุมนะครับเนื่องจากว่าผมขุดจะปลูกทุเรียนตอนแรกนะครับพี่น้อง มาเห็นปลวกเยอะ เยอะจริงๆนะครับ ก็เลยขุดหลุม ลึกนะครับแล้วก็ใส่ ตัวนี้นะครับ ยากำจัดปลวก ไปครึ่งถุง นะครับพี่น้อง แล้วก็คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้ทั่ว นะครับ คลุกเคล้าแล้วก็อย่าลืมผสมดินเอาไว้นะครับ ผสมดินแล้วก็เกล็บ1ถุงปุ๋ย แล้วก็มูลวัวสัก1กิโล นะครับ คลุกเคล้ากัน แล้วก็ผสมกับดินครับ แต่พอดีผมปลูก2ต้น เอาแกลบมาไม่พอนะครับก็เลยอันนี้เอาไว้ปลูกพรุ่งนี้แหละครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดูส่วนหนึ่งก่อน นี่แหละครับเมื่อคลุกเสร็จแล้วก็ทำเป็นเนินนะครับ นี่ทำเป็นเนินลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูนะครับ นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับเนิน ตัวนี้ผมใช้ดิน 20% แกลบ นะครับประมาณ 50% แล้วก็ปุ๋ยประมาณ 10% นะครับเป็นปุ๋ยมูลวัว คลุกเคล้านะครับแล้วก็ในขณะที่คลุกเคล้าเราก็รดน้ำด้วย สาเหตุที่รดน้ำพร้อมกับดินเพราะว่า เวลาเราปลูกทุเรียนเสร็จนะครับ นี่แหละครับ ปลูกทุเรียนเสร็จกลัวดินมันจะซึม เข้าไปไม่ทั่วถึงนะครับก็เลย รดน้ำกับดินก่อนนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพอดีผม ต้องลัดขั้นตอนหน่อยนะครับนี่แหละ ทำไมรดมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง มันจะซึมไปไม่ถึงเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้องรดอีกนะครับซึมไม่ถึงเลย นี่แหละครับ แล้วก็ปลูกนะครับปลูกก็ถุงอยู่เสมอดินเลยแหละฮะผมปลูกสูงๆหน่อย นี่แหละครับสาเหตุที่ปลูกสูงเพราะผมจะยกเนินขึ้นอีกเสริมอีกนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ดินไม่ถึงเลยเดี๋ยวผมจะรดอีกนะครับจะรด ก็ดูได้นะครับ ดินไม่ชื้นเลยนี่แหละครับพี่น้องหาว่าปลูกก็ให้ ระวังด้วยนะครับอย่ามองข้ามอยากให้ดิน มันซึมไม่ทั่วก่อนนะครับตอนแรก แล้วเราค่อยปลูกนะครับ ปลูกก็ไม่ได้ขุดหลุมอะไรเลยนะครับ ปากถุงก็เหลือไว้แค่นี้ ก็พี่น้องดูได้นะครับ นี่แหละครับเป็นต้นกล้าทุเรียนที่สูงประมาณ1 เมตร นะครับเวลาปลูกเสร็จแล้วมองไปก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้องดูได้เป็นเนินลักษณะนี้ นะครับ อันนี้ก็ปลูกทุเรียนในสวนโกโก้ ในสวนมะม่วงหิมพานต์ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้ปลูกทุเรียนให้พี่น้องได้ดูนะครับ พอดีปลูกเสร็จแล้ว เลยนำเสนอให้ดูทีหลัง ก็หวังว่าพี่น้องที่ติดตามคงจะเข้าใจนะครับคือลักษณะทุเรียนนี้ต้องสร้างเนินให้เขานะครับ สร้างเนินแล้วก็เวลารดน้ำไปอย่าให้น้ำขังน้ำแฉะ นะครับ แค่นี้เราก็ได้ทุเรียนต้นสวย ส่วนปุ๋ยนั้นไม่ต้องใส่นะครับปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ก็คอยดูประมาณ สัก 3 อาทิตย์นะครับ ก็จะมียอดออกมาก็แสดงว่ารากทุเรียนนั้นเริ่มออกแล้ว นะครับก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็ปลูกทุเรียนในสวนโกโก้ ให้พี่น้องดูนะครับปลูก2ต้น แต่พอดีวัสดุไม่พอนะครับปลูกแค่ต้นเดียวก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ